เจริญพร นี้ พูดถึงเรื่องความจริงของชีวิต สี่ประการ ซึ่งถ้าเราเข้าใจและรับได้เนี่ย ชีวิตมันก็ง่ายขึ้นเยอะ บ่อยครั้งเราอยากให้ชีวิตไม่มีปัญหา ชีวิตไม่มีเรื่องวุ่นวาย ชีวิตมันง่าย สำหรับชีวิต สำหรับจิตใจเรา อยากให้ เรื่องต่างๆที่เกิดขึ้น เป็นดั่งใจเรา การที่จะ ให้เกิดสิ่งนั้นได้ มันต้องมีความเข้าใจบางอย่าง เราอาจจะไม่ได้เปลี่ยนโลกได้ทั้งหมด แต่เราสามารถเปลี่ยนมุมมองชีวิตของเรา เปลี่ยนมุมมองที่พยายามต่อต้าน พยายามควบคุม พยายามจัดการอะไรบางอย่าง กลายเป็นมุมมองที่เริ่มยอมรับความจริงว่ามันเป็น เช่นนั้นเอง ซึ่ง สิ่งที่เรียกว่าเช่นนั้นเองเนี่ย มี สี่ประการ อาตมาเองก็หยิบยกมาจากคำตอบของ ท่านรัฐบาลนะเป็นพระเถระในสมัยพุทธกาล ซึ่งได้ ทูลตอบ พระเจ้าโกรพยะ สงสัยว่าเอ๊ะ พระหนุ่มๆอย่างท่านเนี่ย ทำไมถึงมาบวช คิดยังไง ยังแข็งแรง ยังมีทรัพย์ ก็ไม่ได้มีปัญหาชีวิตอะไรมากมายนี่ ไอ้ที่เคยเห็นก็คือคน ที่แบบสิ้นทรัพย์แล้วแก่แล้ว ไม่ได้แข็งแรง หรือมีปัญหาใช่ไหมถึงมาบวช แต่ทำไมท่าน แข็งแรงอยู่ มีทรัพย์มากมาย รู้สึกไม่มีปัญหาในชีวิตเนี่ยไม่ถึงมา คำตอบ ที่ท่านทูลตอบเนี่ย ก็เป็นที่มาของคลิปเนี่ย ท่านตอบ ด้วยคำตอบว่าเหตุผลสี่ประการ ที่ท่านได้เห็น หรือได้ทราบจากคำสอนพระเจ้า ก็คือว่า ชีวิตเนี้ย มีความแก่ความคล่ำคล้า พาไป ยอมรับได้ไหมโยม ยอมรับได้ไหม ว่าเราแก่ลงทุกๆวันทุกๆวันเลย จากที่เคยเต่งตึงเคยเข้มแข็งเคย อืม เรียกว่า พร้อมจะทำอะไรต่างๆได้อย่างสบาย ก็เริ่มชราภาพทำอะไรก็ไม่ค่อยไหว จะลุกก็โอย จะนั่งก็โอย ไม่ได้แข็งแรงกระปรี้กระเปร่าหรือ อืม เต็มไปด้วยพลังเหมือนเดิมแล้ว คือร่างกายมันทรุดโทรมลงไป ผิวหนัง หูตา เส้นผม สารพัดอย่าง ที่เปลี่ยนแปลงไป นอกจากนั้นแล้วนี่ ท่านก็ตอบด้วยเหตุผลข้อที่สองด้วยว่า โลกนี้ไม่มีใครต้านทาน หมายความว่าไงล่ะ หมายถึงชีวิตของเราเนี่ย แต่ละคนล้วนเจ็บป่วย ไม่สบายได้ อยู่เรื่อยๆ เวลาเจ็บป่วยต่อให้รักกันมากแค่ไหน ก็เจ็บแทนกันไม่ได้ ลูกจะมาเจ็บแทนพ่อแม่ไม่ได้ เวลา เราเจ็บป่วยเองเนี่ย แล้วก็นำความเจ็บป่วยไปมอบให้ใครก็ไม่ได้ถึงตอนนั้นเนี่ย มันพึ่งใครไม่ได้เลยนอกจากหมอใช่ไหม หรือหมอก็พึ่งพึ่งได้ระดับหนึ่งเท่านั้นเอง โรคบางโรคเนี่ย รักษาก็หายไม่รักษาก็ตายใช่ไหมแต่บางโรครักษาก็หาเอ่อเรียกว่าไม่รักษาหรือรักษาก็มีค่าเท่ากันคือตายนะ บางโรคเนี่ย รักษาไม่รักษาก็หายได้เหมือนไข้หวัดธรรมดาใช่ไหม เล็กๆน้อยเนี่ย แต่บางโรคมันหนักถึงขั้นที่ ถึงรักษาอย่างไรก็ไม่หาย กรณีแบบนั้นเนี่ย ยากมากที่หมอจะดูแลได้ อาจจะดูแลในระดับประคับประคองให้ ตาช้าลง <laughs> ตาช้าลงหน่อยนะ แต่ห้ามไม่ได้ ประการที่สาม โลกนี้ไม่มีอะไรเป็นของเราจริงๆ เงินทองบ้านช่องห้องหอ ทรัพย์สินต่างๆทั้งหลายทั้งปวงเลย ไม่กระทั่งญาติโกโหติกาคนที่อุตส่าห์รักใคร่ผูกพันกันยังไงยังไงเราต้องจากเขาไป มันเป็นแบบนั้นจริงๆ คนที่เราเคยรักเขาก็เดินจากเราไป ไม่จากเป็นก็จากตายใช่ไหม สุดท้ายต่อให้ผูกพันกันแค่ไหนก็ต้องจากกัน สิ่งของไม่ต้องพูดถึงเลย สิ่งของที่เราใช้ทุกวันเนี้ย ก็ล้วนแล้วแต่เป็นของใหม่ใช่ไหมเพิ่งได้มาในภายหลัง ของที่เราใช้สอยตอนเกิดมาตอนแรกเนี่ยเราไม่ได้ใช้แล้ว <laughs> หรือใครยังใช้ผ้าอ้อมผืนเดิม ใช้ผ้าห่มผืนเดิมตอนเกิดไหมหมอนผืนเอ่ออันเดิมยกเว้นเด็กเล็กๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราผ่านไปสิบปียี่สิบปี สุดท้ายทุกอย่างมันต้องเปลี่ยนมือไป ก็คือเราต้องล่วงลับไปนี่ ประการสุดท้าย โลกนี้ ตัณหาพาไป กระเสือกกระสนวุ่นวายสับสน เป็นทุกข์ประการต่างๆเพราะความอยากความต้องการ ผลักดันไป ให้เราต้องทำนู่นทำนี่สารพัดบางครั้งถ้าไม่ระวังใจตัวเองก็กล้าทำในสิ่งที่ชั่วร้าย กล้าทำในสิ่งที่ไม่ดี สร้างปัญหาสร้างความทุกข์ให้กับผู้คน ถ้าเราเข้าใจทั้งสี่เรื่องนี้และยอมรับมันจริงมันจะดีอย่างไร แน่นอนมันมีผลดี เพราะอะไร เพราะถ้าเรายอมรับความจริงว่า ชีวิตเนี่ยเราต้องแก่นะ เราก็จะดูแลตัวเอง ใส่ใจสุขภาพตัวเอง ดูแลให้มันแบบ แก่ ช้าลงหน่อย หรือแก่แล้วยังแข็งแรงอยู่ ดูแลไม่ให้ทรุดโทรมมากจนเกินไปหรือเร็วเกินไป สังเกตหลายๆคนที่อายุมากแล้วเนี่ยยัง เดินเหินได้ปกติเดินตัวตรงอย่างเงี้ย สายตาหูยังดีอยู่สติปัญญายังดีเพราะฝึกตัวเองมาดี ยังไงไงเราห้ามความแก่ไม่ได้อยู่แล้ว แต่ทำอย่างไรจะเป็นคนคนแก่ที่มีคุณภาพ เป็นคนแก่ที่มีจิตใจมั่นคง ไม่เจ้าอารมณ์ ไม่หงุดหงิดง่าย ไม่เรียกร้องให้คนแบบตามใจทุกวี่ทุกวัน เป็นคนแก่ที่ขี้บ่น หรือหนักกว่านั้นบางคนเป็นคนแก่ที่เห็นแก่ตัวไม่มีน้ำใจอะไรอย่างนี้ อันนี้คือสิ่งที่ต้องฝึก ถ้าไม่ฝึกแล้ว รับไม่ได้ บางคนเป็นคนแก่ก็ยังห้าวเหมือนเดิม <laughs> ยังห้าวเหมือนเดิม คือ ใครมาแบบขวางทางหรือใครมาขัดใจก็แบบจะจัดการมันตอนนั้นอย่างเงี้ย ทำเหมือนว่าตัวเองแข็งแรงเหมือนเดิมงั้นแหละนะสุดท้ายก็อาจจะแพ้ คนรุ่นลูก รุ่นหลาน อาจจะ ตาย <laughs> เพราะซ่าเกินไปเนี่ยบางคนไม่ใช่ยอมรับการข่มการตำหนิไม่ได้บางทีไปหาเรื่องเขาโดยตรงด้วยก็มีนะ อะไรไม่ได้ตั้งใจนะแบบ หงุดหงิด ตัดสินใจหุนหันพลันแล่น ประการที่สองถ้าเรายอมรับความจริงว่าความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นเรื่องที่ใครๆก็ เจ็บแทนเราไม่ได้ เราก็จะดูแล ร่างกายเราไม่ให้เจ็บไม่ให้ป่วยหรือถ้าเจ็บแล้วเราจะดูแลใจตัวเองยังไงจะคับประคองยังไงบางคนเนี่ยกินไม่ระวังจนเกิดโรคภัยไข้เจ็บ โรคความดัน โรคหัวใจ โรค เกี่ยวกับ ตับไตต่างๆ การดูไม่ดูแลสุขภาพทำให้ร่างกายเจ็บไข้ได้ป่วยได้ง่ายใช่ไหม เสี่ยงต่อการ ป่วยติดเตียง หรือหัวใจวาย ตับอักเสบเป็นมะเร็งนู่นนี่นั่น ถ้าเราเข้าใจความจริงว่าเวลาเจ็บเป็นเวลาที่เราต้องรับเองอ่ะ ไม่มีเงินเรายังยืมคนอื่นได้ใช่ไหม ติดขัดปัญหา เรื่องสิ่งของต่างๆเราหยิบยืมเราร้องขอได้ คนที่รักเราก็พร้อมสนับสนุนเราได้ ช่วยเหลือเรา แต่เวลาเราเจ็บป่วยเนี่ย มัน ขอสุขภาพดีจากใครไม่ได้อะ <laughs> อาจจะมีคนใจดีสละเลือดสละ อวัยวะบางอย่างให้แก่เราได้ใช่ไหมแต่จะนำความเจ็บปวดของเราไป ให้เขาแล้วเอาความสุขภาพดีมาให้เราเนี่ยก็ไม่ได้ เราจะมีทรัพย์สิน เงินทองที่จะ ใช้รักษาตัวเองได้อย่างดีแต่ถ้าเราไม่เตรียมตัวไว้ล่วงหน้าทรัพย์สินเงินทองก็ไม่มีไม่พร้อมในการรักษาแบบมีคุณภาพ ก็จะแย่ หรือไม่มีคนดูแลใกล้ชิดก็จะลำบาก เพราะฉะนั้นชีวิตมันเป็นแบบนั้นเอง มันเป็นของมันแบบนั้นเอง รายการต่อมา ชีวิตนั้น ไม่มีอะไรเป็นของเราจริงๆเพราะฉะนั้นเราก็จะยินดีสละยินดีแบ่งปันไม่หวงไม่ยึดติด รู้จักให้ อะไรที่แบ่งได้ก็แบ่ง เอื้อเฟื้อได้ก็เอื้อเฟื้อ ไม่ได้คิดว่าของฉันฉันต้องเอาไว้เก็บไว้ แน่นอนเราเอาเก็บบางส่วนไว้ใช้ใน คราวขัดสนใช่ไหมหรือใช้ลงทุน ต่างๆใช้แบ่งปันผู้คนไง แต่บางคนเราไม่ได้แบบ เผื่อให้เขา ไม่ได้เตรียมไว้สำหรับเขา เขาก็อาจจะเข้ามา อาศัยเรา เราก็จะลำบากถ้าเราไม่มีเผื่อไว้ ปกติแล้วเราจะเก็บไว้เฉพาะคนเพื่อคนที่เรารักคนที่ใกล้ชิดเราใช่ไหม ลูกหลานพี่น้องอะไรเงี้ย แต่เราอาจจะไม่ได้คิดถึงคนที่ไกลไปกว่านั้น เป็นญาติห่างๆของเรา เป็นเพื่อนที่จากกันไปนาน เป็นครูบาอาจารย์ หรือบรรพบุรุษ หรือผู้มีพระคุณของเรา ที่ถึงคราวลำบาก หรือคนที่เราไม่รู้จักเลย จู่ๆก็เข้ามาเนี่ย ถ้าไม่เตรียมการล่วงหน้า เราก็จะหวงใช่ไหม ถ้าจะให้เราก็ลำบาก จะไม่ให้ก็อาจจะรู้สึก ตังหงิดตังหงิดในใจ รู้สึกผิด รู้สึกไม่ดีในใจ หรือเราไม่รู้สึกผิด คนอื่นก็จะตำหนิเราได้ เราเองก็จะพลาดโอกาสทำในสิ่งที่ดีงาม แน่นอนบางคนเราอาจจะไม่จำเป็นและไม่สมควรช่วยก็มี เช่นมิจฉาชีพใช่ไหม ก็ไม่ควรช่วย แต่คนบางคนควรช่วยก็ ก็ช่วยเนาะ เท่าที่เป็นไปได้ เท่าที่เหมาะสม แต่ถ้าไม่ได้เตรียมความพร้อม หรือยังมีความหวงอยู่ในใจเยอะเนี่ย ช่วยใครไม่ได้ ไม่เตรียมความพร้อม หรือเตรียมเก็บสะสมไว้นะ แต่ไม่คิดจะให้ ให้ก็จะให้แต่น้อยอย่างเงี้ย ก็เป็นปัญหา เห็นหลายคนเหมือนกันนะ ที่มีทรัพย์สินมากมาย แต่ลูกหลานไม่เอา ญาติโยมบางท่านเนี่ย ใจบุญสุนทานเนาะ นิมนต์พระไปฉันเพลอย่างเงี้ย มาก็เห็นแล้วก็ทอดถอนใจ ลูกหลานไม่อยู่ด้วยนะ บ้านก็มีฐานะระดับหนึ่ง มีแต่หมากับคนใช้ อยู่ด้วย เข้าไปในบ้านนั้นก็รู้สึกเหงาเหงาเศร้าเศร้าเนาะ แบบบรรยากาศมันมันไม่คึกครื้น บรรยากาศไม่ได้เป็นไปด้วยความสุขอะ โอเค มันอาจจะเป็นบุญกุศลนะที่เขา ทำ แต่มันไม่มีใครร่วมยินดีในกุศลนั้น คนงานในบ้านก็ทำเพราะเป็นหน้าที่ใช่ไหม ลูกหลานเพื่อนฝูงไม่มีใครเลย เห็นได้ชัดว่าเจ้าของบ้านไม่ได้เอื้อเฟื้อผู้คน เพราะนั้นก็จึงไม่มีแม้กระทั่งลูกหลานมา ถามว่าลูกหลานเขามีไหม มีแต่ไม่มา ก็น่าเห็นใจนะ บางท่านอาตมาไม่สนิทหรือว่าไม่สะดวกพูดก็จะนิ่งแล้วก็ เข้าใจเลยว่ามัน เป็นเช่นนั้นเอง มันเป็นเช่นนั้นเอง ว่าสรรพสิ่งหลายล้วนไม่ใช่ของเรา ควรรู้จักแบ่งปันรู้จักให้รู้จักสละบ้าง รู้จักตายก่อนตายบ้าง ปลงบ้าง แม้กระทั่งร่างกายเราก็ไม่ใช่ของเราจริงๆ จะได้อยู่อย่างสบาย ในวันนั้น ที่เราต้องจากลาก็ไม่เป็นทุกข์ ประการสุดท้ายเลยเมื่อเห็นว่าโลกเนี้ย ตัณหาพาไปจะได้ระมัดระวังใจตัวเองอย่าโลภมาก เพราะยิ่งโลภมากยิ่งทุกข์มาก ถูกความโลภความอยากสนตะพาย ให้ไปทำนู่นทำนี่ ขวัญขวายทำกิจภาระต่างๆที่ดีงาม พร้อมๆกันนั้นละ ลด ความ โลภออกจากใจด้วย ด้วยการรู้จักแบ่งปันรู้จักให้ เมื่อเรารู้จักแบ่งปันรู้จักให้รู้จักตระหนี่ความโลภความอยากความต้องการต่างๆก็ถูก ขัดเกลา เบาบางลงจากใจเรา ใจเราก็จะเต็มไปด้วยความสละความเอื้อเฟื้อ นั่นคือสิ่งที่เราสามารถจะฝึกฝนตัวเอง และที่ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าเราเห็นความจริงเรื่องนี้ว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง เห็นว่าชีวิตเนี้ย เราต้องแก่ ชีวิตเนี้ยเราต้องเจ็บ ชีวิตเนี้ย ที่สุดเราต้องตาย และทุกวันเนี้ยที่เราทุกข์ร้อนใจเพราะความอยากความต้องการชักนำเราไป เราก็จะหมั่นฝึกฝนขัดเกลาจิตใจตัวเอง ให้ละความโลภความโกรธความหลง เพื่อจะพ้นจากความทุกข์อย่างแท้จริง จิตขณะใดก็ตามทีที่มันเป็นกุศลเนาะความทุกข์ ประการต่างๆก็เบียดเบียนใจเราไม่ได้ แต่เราไม่ฝึกจิตฝึกใจตัวเองเลยก็ความทุกข์ก็แทรกเข้ามาในชีวิตอยู่เรื่อยๆ กลายเป็นปัญหาชีวิต เพราะไม่ตระหนักเรื่องความจริงที่ว่ามันเป็น เช่นนั้นเอง บางคนของหายนิดๆหน่อยๆก็ทุกข์ใจละ มีใครขัดใจหน่อยก็แบบหงุดหงิดละ บางคนยอมกันไม่ได้ ต้องเป็นฝ่ายชนะเสมอไป ฉันเถียงใครฉันต้องชนะ ฉันทำอะไรฉันต้องถูก อยู่เสมอ กลายเป็นคนที่ไม่น่ารัก อยู่กับใครไม่ได้ กลายเป็นคนที่ สูญเสียความสัมพันธ์ บางคนชอบบังคับ จัดการควบคุมผู้คน ไม่ยอมรับว่าคนแต่ละคนเขาก็เป็นในแบบของเขานั่นแหละ ต่อให้เราสอนเราแนะแค่ไหน ถ้าเขาไม่เปิดใจ ไม่ได้ชื่นชมเรา เคารพเรา นับถือเรา เขาก็ไม่สนใจจะฟังจะทำตาม ต่อให้เขานับถือชื่นชมเรา ก็ใช่ว่าทุกครั้งเราแนะนำเขาจะทำตาม เขาก็ทำเท่าที่เขาอยากทำ เพราะตัณหาชักนำเขาใช่ไหม เขาก็ทำเท่าที่เขาเต็มใจจะทำเท่านั้นเอง ถ้าเราเข้าใจแบบนี้ชีวิตต่างๆของเรา ในแต่ละช่วงแต่ละขณะมันก็จะง่ายขึ้น ชีวิตเรา มันเป็น เช่นนั้นเอง เจริญพร